ปีพ.ศ. 2571 ธาตุดินภูเขาหมายเลข 8 มีเสียอยู่เพียงสองทิศเอง คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศแม่เฒ่านะคะ เพราะว่าธาตุดินจักรวาลหมายเลข 5 เข้ามาประจำอยู่ ใครๆ ก็ไปทิศนี้ไม่ได้ค่ะ กับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเล็งกับทิศที่จักรวาลดินจักรวาล 5 เข้าไปอยู่ แล้วก็ดินสองดินโลก ก็ย้ายข้ามฟากมาอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะนั้นการเรียนเละเทะเลยค่ะ ความรู้ครูบาอาจารย์เละไปหมดเลยนะคะ เป็นเรื่องชู้สาว เพราะว่าตกใต้เนี่ยเหมือนปี 2568 นี่แหละ ตกใต้เสียมากนะคะ ทั้งดาว 5 เล็งแล้วก็ดาว 8 ย้ายเข้าไปอยู่ ก็มีแต่เรื่องบัดสีบัดเถลิงทั้งนั้นเลย พอปี 2571 ก็กลับมาอีกนะคะ กลับมาอีก แต่เปลี่ยนเป็นชายเล็กนะคะ ชายเล็กอาละวาดนะคะ เพราะว่าแม่เฒ่าย้ายมาอยู่ด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องชู้สาวเกี่ยวกับเด็กๆข่มขืนผู้หญิงแก่นะคะ โดยความยินยอมพร้อมใจหรือไม่ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นสาวแก่แม่ม่ายทั้งหลายก็ต้องระวังตัว อย่าไว้ใจ อย่าเห็นว่าเป็นเด็ก ไม่เป็นไร ไม่มีพิษมีภัย รุ่นหลานรุ่นเหลน มีค่ะ ปี 2571 นี่แหละ มีตกลงเสียสองทิศ แก้แน่นอนค่ะ แก้ด้วยไฟ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ แก้ด้วยไฟเจ็ดดวง หรือว่าเครื่องหมายสามเหลี่ยมสีแดงห้าอัน ฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นเพศชายนะคะ เป็นเพศชาย เพราะฉะนั้นต้องแก้ด้วยเพศหญิงค่ะ ไฟก็สองดวงนะคะ เพราะสองดวงเป็นธาตุไฟ ง่ายค่ะ เอาโคมไฟหงายขึ้นหงายลงอันหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะติดสามเหลี่ยมสีแดงสองอันก็ได้ค่ะนะคะ ประหยัดดี ไม่ต้องไปติดไฟให้ยุ่งยาก ทีนี้ทิศที่ดีนะคะ พอไปได้ก็คือตะวันออกเฉียงใต้ ทิศความมั่งคั่งร่ำรวยยังเปิดอยู่สำหรับคนรหัส 12568 แล้วเสียสำหรับ 3479 นะคะ ดีอย่างไรเสียอย่างไรก็ลองอ่านดูนะคะ ดีเพราะว่าการให้คำปรึกษาและแนะนำลูกค้าจะนำมาซึ่งความเชื่อถือและเกียรติยศ มีการสู่ขอหมั้นหมายถ้าต้องการหางานทำ จะมีผู้แนะนำให้ความช่วยเหลือและได้งานที่ดี ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเสีย ก็คือเป็นหวัดเรื้อรังจนทำให้เจ็บป่วยด้วยโรคที่รักษาไม่หายขาดนะคะทวงหนี้ไม่ได้ทำให้มีปัญหาหนี้สินของตนเอง แล้วก็ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะคะก็ทิศพ่อเฒ่า ทิศนี้ดีสำหรับผู้ที่เกิดในปีธาตุ2 3 4 5 8จะได้รับการยกย่องเนื่องจากความรู้ความสามารถของตนเองโดยเฉพาะผู้ที่มียศมีตำแหน่งอาจได้รับเงินปันผลหรือผลกำไรจากการเล่นหุ้นเล่นหวยแทงเข้าไปเลยค่ะ นะคะแทงมากได้มาก นะคะแทงน้อยก็ได้น้อยก็เสียน้อยด้วย แต่ทิศนี้เสียสำหรับ1679นะคะอาจแตกแยกกับผู้นำหรือหัวหน้าครอบครัวอาจสูญเสียเงินทองหรือกิจการเพราะการเก็งกำไรที่ผิดพลาดอาจเป็นโรคหัวใจหรือโรคปอดอักเสบอย่างแรง นะคะทิศตะวันออกทิศชายใหญ่ ดีสำหรับ2578นะคะเพราะว่าพ่อเฒ่าเข้าไปอยู่กับชาย ใหญ่ ได้รับการขึ้นเงินเดือนหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความหวังที่ดีเกี่ยวกับชีวิตในอนาคตเพราะได้รับการอุปการะจากผู้ใหญ่และเจ้านายได้รับการช่วยเหลือในธุรกิจการงานจนประสบความสำเร็จเสียสำหรับ13469ขาดความมั่นใจในการดำเนินธุรกิจหรือหน้าที่การงานที่ได้รับทำให้เดือดร้อนเสียหายทะเลาะกับผู้ใหญ่เจ้านาย ทิศใต้นะคะทิศชื่อเสียงก็ดีสำหรับ1กับ9ได้รับการยกย่องในฐานะผู้ซื่อสัตย์หรือผู้ค้นพบสิ่งใหม่ๆได้รับการยกย่องจากสังคมในเรื่องของความสามารถพิเศษได้รับความสนใจจากประชาชนในโครงการใหม่ๆหรือการก่อสร้างโรงงานแต่สำหรับผู้ที่มีคู่ครองอยู่แล้วต้องระวังการหย่าร้างมีปัญหาแตกแยกระวังนะคะ ทิศนี้เสียสำหรับ2 3 4 5 6 7 8ถูกรื้อฟื้นความผิด ที่ผ่านมานะคะ ทำให้เสียชื่อเสียงไฟไหม้ได้รับเอกสารที่ทำให้เดือดร้อนเสียหาย ทิศเหนือ ดีสำหรับ1กับ9เหมือนกันค่ะ ได้พบ คนที่มาจากแดนไกล และความสัมพันธ์นั้นอาจถึงขั้นแต่งงานต่างชาติ ได้กำไรจากธุรกิจที่ไม่เคยได้กระทำมาก่อนหรือจากการเปลี่ยนงานแต่ผู้ที่มีคู่ครองแล้วต้องระวังเรื่องชู้สาวค่ะชู้สาวเข้ามา ทิศนี้เสียสำหรับ 2 3 4 5 6 7 8 สูญเสียความตั้งใจผิดหวังเรื่องหน้าที่การงาน มีปัญหาเรื่องชู้สาวนะคะ ก็ทิศตะวันตกก็ดีสำหรับ 347 ฐานะทางการเงินดีขึ้นนะคะ การกู้ยืมเป็นไปโดยง่าย มีรายได้ดีกว่าเดิม มีเพศสัมพันธ์ที่แสนหวานค่ะ เสียสำหรับ 1 2 5 6 8 9 มีอารมณ์ต้องการทางเพศรุนแรง มีปัญหาเรื่องดื่มสุรามากเกินไป เป็นโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หาย เช่นโรคปอดหรือโรคไตนะคะ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือผู้เฒ่านะคะ ทิศผู้เฒ่า 2 3 4 5 8 จะได้รับการยกย่อง เนื่องจากความรู้ความสามารถของตนเอง โดยเฉพาะผู้ที่มียศมีตำแหน่ง อาจได้รับเงินปันผลหรือผลกำไรจากการเล่นหุ้น เล่นหวย เสียสำหรับ 1679 อาจแตกแยกกับผู้นำหรือหัวหน้าครอบครัว อาจสูญเสียเงินทองหรือกิจการเพราะการเก็งกำไรที่ผิดพลาด อาจเป็นโรคหัวใจหรือโรคปอดอย่างแรงค่ะนะคะ ธาตุดินภูเขาเนี่ยเสียนะคะ หมดละค่ะ